อ่ามาครับมากินข้าวกันครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ อันนี้ที่ทำคลิปไปก็คือแกงส้ม แกงส้มปลากระบอกจีนเนาะแล้วก็มีปลาทอดนะครับผม มันเป็นของคู่กันแกงส้มกับปลาทอดเนี่ย แล้วก็วันนี้ผักไม่มีแล้วก็มีแต่ ไอเนี่ยหัวปลีนะครับ อยากกินหัวปลี ซื้อมาก็กินไม่ทันดำ <laughs> มากินข้าวกันเพื่อนๆ นี่นะครับ กินข้าวกันกินข้าวกัน ชอบปลากระบอกเนี่ยเพราะว่าปลากระบอกเนื้อมันแน่นมากอะ เนื้อแน่นจริงๆนะกินข้าวกัน ชอบปลากระบอกแต่กินมะละกอก่อน <laughs> อืม อืม ดูท่าทางไม่น่าจะเค็มโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อืม นึกว่าจะไม่เค็ม เอาเรื่องอยู่ ปลานะไม่ใช่แกง อืม วันนี้แม่ยายซื้อมาให้ รู้ว่าลูกเขยชอบกินปลาเค็มซื้อมาให้ กินกับเนี่ย แกงใส่มะละกอ ไชเท้า มะเขือชอบกินมะเขือแกงส้ม อืมมีกระดูกกระดูก โหกระดูกใหญ่แต่ว่ากระดูกมันใหญ่นะปลาจีนเนี่ย ปลากระบอกจีน ระวังง่าย อืม เห็นตอนแรกคิดว่าจะไม่เค็ม เค็มนะใช้ได้เลยถ้าไม่เค็มก็ไม่อร่อยไม่ชอบ ยังดีมันเป็นอ่า เขาเรียกอะไรเป็นปลาค่อนข้างจะชิ้นใหญ่ อ่าตัวมันใหญ่นะครับก็เลยระวังกระดูกง่ายหน่อย อืม ข้างนอกกระดูกการ์ตูนกันนะผมก็ต้องมานั่งกินในครัว อืม ตอนนี้นะเพื่อนๆนะฝนตก ป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะคืนนี้น่าจะตกทั้งคืนมั้ง มานั่งกินในครัว ปล่อยให้ลูกเมียดูการ์ตูน เพราะว่า กลัวเสียงเพลงมันเข้า ดูนะเนื้อเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อเนี่ยนะกล้องอยู่ทางไหน <laughs> ไฟส่องหน้าอยู่นี่ไง เนื้อแน่นมาก แล้วก็ไม่แพงนะ อืม อนาคตมันอาจจะแพงก็ได้ เหมือนปลาโอสมัยก่อนผมกินปลาโอ พูดง่ายๆปลาโอนี่แทบไม่มีคนดูเลยนะ ไม่มีใครมองเลย ผมกินช่วงนั้น โอ้ยยี่สิบบาทตัวยี่สิบบาทเริ่มเทิ่มเลย ตอนนั้นอยู่แถวลาดกระบังนะ ตอนนี้เหรอ ยิ่งทำเค็มเนี่ยยิ่งแพงมากเลย ปลาโอแห้ง ปลาโอ เค็มปลาโอย่างแพงแพงมาก เมื่อก่อนไม่มีราคา หลังๆผมก็เลยหันมากินแต่พวกปลา ซาบะ ปลาสำลีญี่ปุ่น เพราะว่ามันได้เนื้อเยอะนะ กลางคืนก็มียุง ยุงก็กัดกลางคืน ลองดูปลาดุกหน่อยนี่ปลาดุกนะ ปลาดุกทอดแม่ซื้อมาให้เจ็ดสิบบาท เยอะอยู่ ซับน้ำมันหน่อย <laughs> ว่าเลี่ยงไขมันนะ เลี่ยงไม่ได้ก็ซับเอา กินเหรอคะ มารู้ไหมสักคำไหมเดินดีๆเตะขากล้องนะ นะ
ไม่ไงหนูบอกแล้วว่ามีน้ำซุป
อืมอันนั้นไม่ได้หรอกอันนั้นเผ็ด
อันนั้นเผ็ดเหรอพ่อ
ใช่ใช่
อันนี้ปลาเหรอพ่อ
ปลาทอดเอาอย่าไปค้ำโต๊ะเอา เดี๋ยวโต๊ะล้ม อืม
อืม
ยังไม่ทันเคี้ยวเลย
อร่อย
กระดูกหน้าท้อง <laughs> แกะกระดูกหน้าท้อง เนื้อมันแน่นมากนะเพื่อนๆปลากระบอกจีนนะลองซื้อกินดูสำหรับคนที่เคยกินแล้วนี่เขาจะรู้เลยนะฮะ เนื้อแน่นมาก อืมปลาดุกโอเคอยู่นะ อืม ปลาดุกโอเคอยู่ โอ้ยยุงเยอะ ผมไม่รู้มันเข้ามาทางไหน อืม โอ้ยยุง หลายตัวเลย เข้าไปอยู่ได้ไงมาจากทางไหนไม่รู้ อืม ยุงชนิดมันคลานได้ อืม ปลาดุกโอเคอยู่นะ หอม เหมือน ปลาร้าปลาร้าเขาเรียกว่าปลาดุกเลเหมือน เนื่องจากว่าตัวมันเล็กด้วยตรงไหน หอม นี่นะ เนื้อแบบ แบบแน่นมากเลยนะฮะนี่ให้ดู นี่ขนาดมาจากจีนนะ เนื้อแน่นมาก แล้วก็สดมากนะครับ เพราะว่าเขาแพ็คอย่างดีเลยนะ น่าซื้อมาย่าง เอาเหรอคะ
อร่อย
อืมอร่อยก็กิน
พ่อ
อืม
แต่พรุ่งนี้พ่อไม่ทำเผ็ดๆเอาแต่ฟู้ดนะ
ได้ได้ได้
อืมอร่อย
อืม
หนูชอบแบบนี้
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อทำให้หนูอีกได้ไหม
อืม ลูกผมชอบกินปลา ปลาเค็ม ผมซื้อหัวหัวหัวปลีมากินเนี่ยเพราะว่า ผมเป็นคนกินข้าวช้านะแล้วก็เกิดโรคกระเพาะ ทรมานมาก ก็เลยซื้อหัวปลีมากิน ก็เริ่มดีขึ้นนะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ก็เริ่มดีขึ้นปวดท้องน้อยลงแต่ว่ากินจำนวนเยอะนะกิน กินเยอะเลยแหละ ยุงเยอะจริง อืมยุงยุง มา
อันนี้มันแข็งแล้วพ่อ
อืมแข็งลูกแข็งมันเป็นปกติปลาทอดลูก
อ๋อ อื
อืม
มยำยำ
อืม
แต่ว่ากินไหมเนี่ย
อืม
แต่ว่ากินไหมเนี่ย
อืมยุง ไม่ได้กินดียุงหลายตัวเลย
อันนี้แม่เก็บกินข้างนอกยังที่เป็นรองเท้าอ่ะ เอ้าแล้วใครกินอ่ะ หนูเหรอ
อืม
เอาเอา
แป๊บ อืมมา เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเข้ามา อะไรลูกข้าวอ่ะ ไอ้นั้นผักลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เอาข้าวให้ลูกป้อนข้าวลูกได้ไหม เอาข้าวในตู้อ่ะ เอาลูกถือไปคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ป้อนให้ เอาข้าวในตู้อ่ะ หน้าเข้าปลาเค็มไปแล้ว เพราะว่าพอดีฉีดยาในครัวไงเดี๋ยวลูกจะเหม็น ถึงขั้นต้องเอายามาฉีดนะมันเยอะจริงๆวันนี้ไม่น่าเชื่อฝนตกมียุง มันเป็นยุงไอตัวเล็กๆอ่ะคลานได้ยุงชนิดเนี้ย คลานเข้ามา
ข้าวในตู้ไหน
จ้าจ้าในตู้ที่เธอตักเมื่อกี้
ไม่มีอ่ะ
มันมาเออที่ตักอยู่ในถุงไง มันป้อนได้เลยมันไม่แข็ง แต่มันไม่ยังยังไม่แข็ง
ไม่ใช่
พอข้าวข้าวนั้นพี่เอามากินแล้วไง
อ๋อ
อืมอืม ดูยุง ยุงเยอะเรื่องจริง เอายาฉีด พอยาฉีดปุ๊บบินตอมขาเราปุ๊บปัก <laughs> กินข้าวเล่าเรื่องยุง ระวังกระดูกด้วยนะ อืม ถ้าไม่เค็มเนี่ยเสียเลยเสียหมาเลย นี่อร่อย ทอดปลาดุกถ้าไม่เค็มจบ อืมนี่นะ ตัวตัว อร่อยเนื้อแน่นแบบ แน่นมากอ่ะ แล้วเขาเรียกอะไรเนื้อล้วนๆนะฮะ เป็นปลาที่เนื้อเยอะอยู่นะ ปลากระบอกจีน อืม อืม อร่อย อืม กระดูก อืม แต่กระดูก ไม่ระวัง <laughs> ปลา อืม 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 บอกได้คำเดียวเลยว่า อร่อยมาก ปลาเนี่ย มันมากนะครับ มันมากเลย แล้วก็แน่นมาก เนื้อแน่นมากนะครับ เข้ากันดีมาก แกงส้มปลาเค็มนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรกัน ก็คอยติดตามกันไป ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ